อันนี้เงินหลายมานี่เพิ่นน่ะเป็นเจ้า
โอ้ยได้เงินได้
ด
เจโรดีมันนี่ได้เงินได้
ี คักขนาด
ได้หลายก็เอามาแจกมาปันแหน่
บ่
เออ
ข้างมีให้ยืมเด่น
บ่ได้ยืมแล้วสิมาแทงเอานี่ล่ะ
บ่เอาดอกดอก เด่นน้ำกัน
เอามาก่อทุนสองพันนี่ได้เงินบ่น้อสองพัน
เสียงมันเจ้าอีหลีเนาะ
อืม
มีสองพันนี่มันสิอันนี้บ่น้อ
เอาสีเหลืองไป
เปิดฟอร์ด้วยต่ำเอียวโอ้มันเออ
เต็งต่ำ
เบอร์หกนะ
สามสอง
แป๊กแป๊กแป๊กหกห้าหนึ่งสองสามสี่
สองเอียว
หกก็ใช้ต่ำ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามเอียว
เห็นว่ากันให้เขาลงแล้วก่อนได้เขาสิลืมจ้ะห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกบูคือพากันโกงลงโค้งอยู่
ลงวันทอทอ
ไป
มา
หั่น
ทุกอย่าง
หกห้า หกห้าใส่ต่ำสาม
ไปเลย
เอาจัดมีไอ้สายเนี่ย
หกห้าแล้วข่อยสิไปจังไดเขาเจ้าเล่นเบิดละอึ
ไป เอา
เอียวซะ
เปิดดู
หกเอียว
อืม
ใส่ต่ำสอง
อืม
เปิด
เอิ้น
ขั้นขั้นขั้นเด้อขั้นถือเนี่ยก็จ่ายทีละอันเด้อ
ห้าแสน
หกห้าห้ากับสี่ห้าห้าประมาณ
ออกวันทุกก็หาแสนเดียวร้อยเจ้า
นั่นเห็นบ่ ถือเบิดข่อยอะ
ว้าย
สามตำเต็งหนึ่งเต็งสาม
สองเอียวกิน จ่ายเบิดบ่เนี่ย
เอา
เอาหยังสามเอียวได้ใบเดียวกันเลย
นี่นี่เออนั่นละอันของไอ้พระเอกเอาไปจ่ายไปใช้แผนน่ะจ่ายแล้วหันสามตำ
ต่ำสามอ่ะ เพิ่นได้เงินมาหลายให้เพิ่นจ่ายนำเนี่ย
เออ
เอาละบาทเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พญาสายันนั่งเบิ่งซะก่อนเจ้า
ก็ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย
นั่งนิ่งๆ
เลขต่ำ
นี่ตามของไอ้พระเอกก้อนนี้นะของข่อยก้อนพุ่น
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าหมื่นบ่
ขออนุญาตนะมื้อนี้บัดมื้อสองคันแม่นเล่นจังซี่ดูๆข่อยอดได้แท้
เออ
อืม
เจ็ดแปด
นอนเลยเจ้า
เก้า
นอนถ่า
สิบอ้าว
จะเอากุญแจมา
เลขต่ำ
ดีนะเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ยักเพิ่นได้
อันนี้ตามเจ้านะมันนี่ตามข่อยเขียวๆนี่ของข่อยมาเนี่ยเอาไปจากฮุก
เต็งต่ำ
เอาเขียวๆจะเบิดเนาะหนึ่งสอง
อืม ห่วย
เอ๊ะว่า
สามสี่
อย่าสิว่า
เดี๋ยวสิบอกเดี๋ยว
ห้า
เถอะเว้ยข้อยอยากมาบ่
สิบอก
แปดเก้า
หันนี่สิมา
เดี๋ยว
สิบ
เขียวๆจั่งใดอยู่
สิบอกเดี๋ยวสิบอกเสียงพูดเอาของข่อยเบิดเลยนั่น
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไงละกันนะสามสามเอียวหันนะน้อยๆใบเดียวหันขอรอนั่นนะจ่ายเพื่อนได้หัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สิบใบ ขอบคุณจ้าตามเพื่อนของเพื่อน
สีเหลืองไผ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ของข้อยก็อยู่ในใจนี่ล่ะบ้านยันถึก
ทีมไทยถือค่ะนะ
ของข้อยซั้นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ของไผ
ของข้อย
เพิ่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ้าจ้าจ้าแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแม่นบ่สามตามลิง
แม่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้า
เอาสามหกสิบแปด
เอามาตัดโถเนาะหนึ่งสองสาม
สิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็มเต็ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันมีหมองหยิบเลยวะ
เต็มเต็ม
เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เปิดฟอร์มมันต้องมาแบบนี้ใช่ไหมตามเอวนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณจ้าอืมว่าจัน
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สุดท้ายของข้อยละเจ้เอาเจ้าว่าเจ้าเงินหลายเนาะซุข้อยก็
ได้อยู่ได้ของเกี่ยวมาอ่านแล้ว
ซุข้อยก็ทื่นเอานี่แหล้วได้มาก็สิขอคืนมื้อนี้ล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่
ขอคืนหน่อยเด้อ
โอ้มื้อนี้บ่ได้สูบบุหรี่ทั้งวันติทั้งคืนติ
อืม
ดีเลยแล้วหกเอี่ยวเอี่ยวถอยไถหนี
โอ้เขาลืมเขาลืมหยังเขาบ่ได้ใส่สามเอียว
อิหยัง
ข่อยบ่ได้โต๊ดสามเอียวมื้อนึงหั่น
อืม
ข่อยบ่ครบสเต็ปปานใด
บ่ได้ต้นสามเดียวก็ซอยเจ้าบ่ได้แล้ว
ช่วยบ่ได้
<laughs> บ่ลงเองเนาะ
เพิ่งเคลียร์กันแล้วมานี่
เออ
เออได้นั่งเบิ่งหมู่เว้ย
เขย่าเจ๊
มันสิมาอีกก็เด้อ
อ้าวแพ้กสิกร
บุญ
มาเพียมาเพีย
สอยอสอยอ
กรุงศรีเรียงอันนี้
ขึ้นมาขวบไหมขวบไหมนี่บ่ออมสิน
ออมสินเดี๋ยวมือสิโทรมาบอกก็ว่าจะได้กันขามันเมื่อยเนาะไปจนแก่ก็เมื่อยกันนะ
ยังนี่หายอยู่บ่ถึงสี่
สรุปขยะอยู่ค่ะ
ถึงต่ำสี่เอียว
สี่สาม
ต่ำเอียว
ใจอยู่ไหน
สี่สาม
ห้าต่ำบ่
เฮ็ด
เอ้ยห้าเอียว
เฮ็ด
เอาไปนะ
อัพเปิด
Thank you
เปิด
มานำทุนเตะ
บ่มันก็ไปทางต่ำอยู่
ห้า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 
โอ้ยหาหาหาเท่าไหร่หา
หมื่นหนึ่งไม่เห็นหาสามเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกินไปเจ้
เรียบร้อย
ข่อยรวบรวมให้เจ้าซื้อหรอก
ขอบใจเด้อ
เห็นเจ้าเสียหลายมั้งหัน
อืมแม่นบ่
เอ้าบ่แม่นจั่งใดกระจายไปบ่หันน่ะมามารวมให้ข่อยรับผิดชอบให้บัดนี้สามหมื่นเนาะโอเครู้เรื่องเขย่าเลยเจ้เดี๋ยวผมเคลียร์เงินให้ต่อเขย่าโลดหนึ่งสองสาม
มันแกะเล่นซื่อๆมันบ่กิน
สี่ห้าหก
มา
เนี่ย
แปด
กิน
อะไรเห็น
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อย่าแกะเล่นมันเสียดายของ
สามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปด
เวียดนามกินนะ
ยี่สิบเก้าสามสิบเขย่าเลยเจ้
ไปนี่สิไปแบะซื้อนะ
ในน้ำเธอน่ะ
ซื้อหมูขอบนะ
มันขอบ
อันเนี้ยเนี่ย
น่าอันนี้สิเราจะออกต่ำสามเอียวครับ
เอ้ยเดี๋ยวมาตีตากัน
ไปแบะซื้อหมูขอบไปขอบให้มันกินอะไรนะ
อืมสู้องสี่สี่เอียว
ยังบ่ทันเกิดสันเนี่ยจักเทื่อนี่
เอาวะนี่
เอาเลยเนาะ
ให้โอกาส
เอาเด้อเนี่ย
เต็งต่ำ
ครูด้วยนี่
ว่า
เต็งหกมานี่เต็งหกมาเต็งต่ำสี่ต่ำหกสี่มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามสี่มาสี่มีสี่เหรอตัวหนึ่งที่นี่ไปใส่ตามเอียววะ
เอี่ยวซื่อ
เอามานั่นนั่นสี่เอียวหกเอียว เปิด
ๆขั้นโถเสี่ยหกนะหกนี่ละ
เกิน
เกินมาใส่หกสูง
อืม
เจ้าไว้ให้แล้ว
เช้าใบละ
มาบานี่
ถ้าเกินก็ใส่หกสูง
มาบานี่เอามานี่
เอาละ
สองสามสี่สองสามสี่คันเกิน
เจ้าใบเกิดมาใส่เลย
คันคันเกินอยุดอยู่ต่ำเอียว
อืม
คันเกินอยู่ต่ำเอียว เปิด
เปิด
เบิด
มีแต่หกกับหานะ
สี่อยู่ตัวหนึ่ง
หกสามหกสาม
เอา สองสามสี่ได้เนี่ยอันเอียงนี่
หกสาม
หกสามของเพื่อนนี่สองสามสี่นับบังขนาดมันเกินยัง
เกินไปสองสิบสี่
ที่เป็นเฮโร่ตัน
สิบเอ็ดให้ลงมาเสิร์ฟโอ
ได้หกอยู่
้ตายแล้ว
นี่สามปืนนี่เนาะ
เออ นับบังกันนะ
เอา
มันสิบหกสิบสี่ใบ อันนี้อันเกิน
เนะก็นับไป
โอ้ว่าแม่นเว้ย
อันนี้บ่แม่น
คันเกินกะเจ๊ก็กินไป
นี่เห็นสี่ใบ
ที่ไปว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอา เอาขึ้นไปยังนับไปสิบแปดใบ
แปด เอามาสามปืนบ่แม่นติ
ในเด็กกระนับเลย
ก็นับร่วมกันเนี่ยที่
เออนั่นล่ะ
เดี๋ยวจะมาใส่
เหลือเจ้ากินไป
เออกระนับ
จะมาใส่นี่มันมาขอยมาใส่มือข่อยก่อน
เอาไปซะ เออ นี่เจ้านับไปนี่สิบแปดใบแต่มันเหลือเจ้าก็กินไป
มันบ่เหลือดอก มันสิบสี่ใบเอ้ยโอ้ยี่สิบสี่แล้วถูกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ยี่สิบสี่
สิบแปด
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
กะกระจายแค่สิบแปดใบไปเลย
เออ อีกปึกหนึงนี่เด้
ที่เขามาแต่สี่ห้าหก
นั่นเด้ปึกหนึงนั่นน่ะ
นี่ปึกหนึงที่เจ้าเอาไปนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จ่ายไปได้สิบแปดใบสี่ห้าหกเนี่ยเอาไปโหลดนะ เนาะเห็นบ่
มันสามปืนกันสี่เข้าใจไหม
อันสิบสี่แล้วสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
บ่แม่นไอ้สิบสี่ได้เอามาอีกสี่เอามาอีกสี่อ๋อไอ้นี่ตัวนี้เอาเอาตัวนี้
ของข่อยหกสาม
อันนี้สองสามสี่เนาะ
อืม
เออมันบ่เกี่ยวกันกับหก
นี่ของพระเอกอันนี้
ไม่ได้เกี่ยวกัน
สามแล้วเนาะ
สอง
บ่เกี่ยวกันนี่หว่า
สี่อันนี้เจ๊ก็กินไป
เออกินไปเนี่ยจ่าย
อันนี้มันสิบแปดใบ
อืมนั่นแหละข่อยก็บอกบ่เข้าใจมันเลยว่ะ
แค่นี้
อันนี้สิบแปดเนาะ
เออ
อืม
นั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่
จะกระจายแค่สิบแปดใบ
ค่อยเต็งหก
ห้าหกเจ็ด
กัน
เท่าไหร่
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้า
หมื่น
แล้วก็หก
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
หกสูงบ่มีเสี่ยหกบ่มี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่มี
โอเค
เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจักใบ
รู้เรื่อง สี่ห้าหกไหลไปหกสูงเนาะใช่ไหม
หกใบ
อันสี่ห้าหกเหลียกลับไปหกสูง
เดี๋ยว
บ่ได้จักอย่าง
มันบ่สูงบ่ได้จักอย่าง
โอ้มันบ่แม่นบ่
หนึ่งสอง
บ่ได้
แม่นมันสิบเอ็ดเออ
สาม
จักอย่างเจ้า
โอเคโอเค
สี่ห้า
บ่ได้จักอิหยังนี่
มัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
ของข่อยของข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะไป
วีซ่าตัวนี้เขาก็เอาออกใส่ได้นี่
โอ้ย เอาสิบเอ็ดมากินกันเลยเนาะ
นานแล้วที่ไม่ได้เอาออก
หกสูงต่ำไอ้
มาเป็นสี่สี่อย่างเนาะ
สองสามสี่เออ
อีกจักเทียมกันนะ
อีกอะนะ
เอาอีกบ่บ่
นี่
ฉันเบิกนี่สี่ยังบ่ไป
ได้เลยเนาะ ไปเสียเปิดหนึ่งก็เบิดแปดหมื่นพุ่น
ยิ้มกุ้มกิ่ม
เบิ่งเบิ่งอีแตงโมก่อนไปหอดใส่ละเน็ตบ่มี
มันมีแต่สิเผาแล้วนะ
ยี่สิบบาทเอ้ยยี่สิบบาทวะยี่สิบใบ
ห้าหก
เน็ตบ่มีอีหลี
เที่ยว
สองหมื่นนะ
หกห้าสามอ่ะ
เอามานี่ตำสามเอ้ยหกหามา
ฮะ
ไปตำสามเต็งหกมาเต็งหกมาหกเอียว
เดือนนี้ติ
อืมอืมสุดท้าย
เอาเปิดหกสูง
กินไป
ไปสิล้างตาก็ล้างเด้อ
มีฝุ่นเข้าตา
อืม
ล้างตาบ่
อืม
กันเอียว
เอาเต็งสามไปเสียเต็งหกแค่นั้นแหละจบ นั่นแหละ
จบคือเจ็บ เปิด
อืม
จบคือเจ็บสามเรียบร้อยสามสองจบคือเจ็บบาทเนี่ยเต็มเต็มบ่บาทเนี่ย
ลงแล้วบ่ ได้เด้อ หมื่น สีชมพูกับหมื่นหนึ่งแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบของเจ้าเอง
เอาละ
สองหมื่น
ตะบัดนี้
สองหมื่น
อืม
เออสองหมื่นน่ะ
อยากของตัวเองมา
บ่เพิ่นอยากข่อยลงมาเนาะ
โอ้โอ้ยปึกนี่หนัก
นักอีหลี
อืม
อืม
หนักจริงๆ
นักอีหลีหาบ่มาสิดอกคันหามาได้เต็มเครื่องเลย
อืมเนาะอันหามา
หาสามสอง
บ่มาแล้วเนาะมันสิเสียเงิน
หกหาสามไม่ได้หาสาม
หกใบหกใบ
คือว่าใส่กันหมด
จังบาทเนี่ย
สิบสองใบ
ใส่กันเลยของข่อยละผู้เดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาของมาใส่กันสิบสองใบสามหมื่นอ่ะหนึ่งสองสาม
อิหยัง ใส่หลายแท้
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
อืม
อิหยังอันนี้สมาลายจังตัวนี้
สามสอง
สามสอง
ไม่สิบใบ
เอามันสิบใบบ่
ผู้เจ้ายืดเนาะ
ข่อย ข่อยบ่ข่อยเอามาจากคุณ
ก็จะกลัวได้เนี่ยหนึ่งสอง
เจ้ายืดเว้ย
เอาออกเลยเหลือหกใบ
สามสี่ห้าหกเอาไป
ข่อยเอามาจากคุณข่อยบ่ได้นับข่อยเห็นมันหนีบ
ให้เพิ่นสองตำซะนี่
บ่บ่
หนึ่ง
เอาคือเอาคือเอาทุนขึ้นไป
บ่บ่บ่เอาเอาทุนคืน
ความผิดอยู่ที่เธอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ข่อยก็นึกมาแต่หกใบข่อยเอามาแต่พุ่นแล้วข่อยก็มาเต็มเป๊ะโลด
แปดเก้าสิบ
เอามาจากไหน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พู้น มาชนทางไหน
หกสูง
แปดเก้าสิบ
บ่พยายันลงไสบ่มัน
หกสูงเต็งหกเนาะ
จักเพิ่นลงหยังแล้วข่อยบ่เอามาใส่สามสองโลด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
โอเค
ตานี่ล้างตาปะจัก
พญาสายันเจ้าอย่านิ่ง
ยังมาล้าง
เป็นยายสายัน
พญาสายันเพิ่นนิ่ง
ยายสามเขา
เอาเต็งสามไป
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สี่หมื่นรวมทุน เพิ่นลืมเลย
พอลืมแล้วก็บ่
บ่
หาจังหวะอยู่ด้วย
ท่านได้ลืมเดี๋ยวรอจังหวะ
สามสี่ห้า
มันขาดจังบ้า
เพิ่นสร้างจังหวะอยู่
หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจบ
สิบสิบอันนั้นนี่สิบใบอะสามสอง มันยังไงจะว่า คนสิจ่ายเงินก็ตื่นมัน
ไป
เขย่าเจ๊
ยังอันเอาเด้อบัดนี้เด้อล้างตาให้ดีๆได้บัดนี้ตานี่
ล่างไตล่างไต
ตาเจกิน
แปดเก้าสิบ
ดันดีกิน
สู้มา
สุมา
บ่สู้ได้บัดนี้เฮ็ด
อย่าสู้เลยไหมพระเอกเขาจับ
เฮ็ดอย่างงามเด้อ
ไตเจ้าใดเด้ผมบ่อยากซอยได้อบัด
เดี๋ยวจะยากเถอะ
ทำมันยังสวยเดียวจะ
แต่จะยากเถอะพลังใจเจ้าบ่แข็งแกร่งคือข่อย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เด็กเด็กเขาไม่ให้ดู
ไม่เด็กแล้วนะอย่างเงี้ย
มันมันออกหยังเจ้าฮู้บ่ตอนไอ้เกมแรกอะ
สี่ห้าหก
มันออกสามสามเอี่ยวนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
สามสามเอียว
ห้าหก
สามแล้วมันสิมาเจ็กเม็ดเท่านั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขอเล่นหกกับเล่นเอวนะจ๊ะเออ
เกินบ่นะเกินนะเจ๊เกินเกินใส่ตามเอี่ยว เกินมาใส่ตามเอี่ยว
สิบ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสอง
เอามาใส่ตามเอี่ยว เกินเออนั่นละ
ไม่ยังอันนี้แม่ง
หกหาวะ
สิลมเพราะยังมาพิงอยู่
เอาเปิดสามสามเอี่ยว
เอาแบบพญาไทย
เฉลยไม่ยันจบจบคือเจ็บป่ะนี่
อืมเอาไปใส่หกสูง
ตัวไหน
ที่เหลือใส่หกเอียวหาเอียว
เอาคือว่าซะ
ก็ใส่หกหาเอียวย้าไปกับหกสูง
เออหกหาเอียว
หกสูงไม่ใช่หกเหี่ยวหาเหี่ยว
ใส่หกหาเอียวที่เหลือหกสูง
อืมทั้งเบิดนี่วะ
อืม
ตัวเต็งเนี่ย
เต็งขึ้นหก
เต็งเต็งหก
เบิดเลย
เรียบร้อย
ทั้งเบิด
ตัวเอียวข่อยเด้อเอียวข่อย
จัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเต็งหกแม่นบ่
อืม
อืม
เตียงหก
ข่อยมากักข่อยมากัก
นี่แหละเท่านี้แหละ
สามต่ำเต็งหกแล้วข่อยมากักสามต่ำ
นี่ไม่เท่านี้แล้วมากากซ้ำกัน
เออเอาแค่ตัวตัวตัวเต็งเด้อเอามากักสามต่ำนอกนั้นปล่อยไปเปิด
เอาเปิด
สามสามเอี่ยว
ห้าห้าสี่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 
บ้าดีมันมีสามสามเอี่ยวเรียบร้อยบ่
สามตำ
เต็มบ่
ไป
พยาสายยัน
บาดนี้
สาม
หนักเขาก็เริ่ม
นักบ่
นักหยังล่ะ
เขาจะได้จ่ายแต่นี้เด้อ
นี่
ใจเท่านั้นตัว
จ่าย เออ
อืมเขาสิจ่ายเรือเขากินเบิด
ข่อยไปใส่สามตำเบิดเพิ่นมันเต็มข่อยก็เลยเอาออก กินแล้วนี่ทั้งเอี่ยวนี่
นี่สายัน
อืม
พยาสายยันเมา
เอาเท่านั้น
เมาตัว
ถึงแต่สามตำหนนะ
ถึงแต่สาม
กับ
สาม
ต่ำ
ตำ
ตำนี่ดี
กับเต่งสาม
ถึงตำหอยหมื่นหนึ่ง
อันนี้เขาจ่าย
เออเตียงสามหอยหมื่นหนึ่ง
เออ
อืม
อันนี้พญาสายยันจ่ายเอาไว้
ของข่อยสองหมื่น
อืม
ก่อนตัวน่ะ
เจ้าจ่ายหนักนี่ซะก่อน
เขาสิจ่ายข่อยก่อนเดี๋ยวเขาจะกินของเจ้า
สามหมื่น
สองสามสี่
อืมมาดูเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปตัวมวยเอี่ยว
เอี้ยวก็ดีแล้ว
เอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอี้ยวก็ได้ได้เลยเด่น
ข้างนอกหนึ่งสองสามน่ะ
อืมเอี้ยวสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
อ้าวพญาสายยันจ่ายบัดนี้
thank you thank you
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเทมามามาคนละเจ้าให้เราใจใช่ไหม
อืม เอาศีรษะก่อนเมืองของเราติ
ว่านี่ นี่ของข่อยสองอันนี่ของข่อยสองอันสีชมพูของเพิ่น
เขาเจ้าของข่อยมันยืด
ของข่อย
ไปของ
อ๋อ
ข่อยข่อยดึงมาจากคุณเบิด
เจ้าของข่อย
มันค่อยหมื่นหนึ่ง
นี่ของข่อยนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ้าวสิบใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองของข่อยสิบสองใบ
จ่ายไหมเขาสี่หมื่น
สิบสองใบกับสิบใบ
อืม
สิบใบสี่หมื่น
สิบใบ
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
คำว่าจบ
ยี่สิบสอง
ซ้ำน่ะ ซ้ำซ้ำมัน
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้
พูดเบาๆก็เจ็บ ขอบพระคุณจ้ะ
ของข่อย
โอเคบ่
ของข่อยสี่หมื่นแปด
เออ
สี่หมื่นแปดเอาอีกวะจักโยกให้พ่อใหญ่ใจยันต่อตุ้ยคือ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
สี่หมื่นหก
ขาแล้วไหล
สี่สิบห้าสิบหก
สี่หมื่นเก้า
สี่หมื่นหกไหนสี่หมื่นแปด
สิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แถมให้พ่อใหญ่ซ้อยันจักเปิด
หนึ่งสองสามสี่
ขาแล้วไหลทึ่
สองสองพันบ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่น
หมื่นสอง
ครบแล้ววะ
สี่หมื่น
ยัง
สี่หมื่นแปดวะ
แล้วก็อีกแปดพันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ฮ่าฮ่าฮ่า
แถมเปิดหนึ่งให้จะได้ขึ้นขึ้น
เว้ย
สิสิแจ้งได้อืม
แถมบ่ มาเต็งสาม <laughs> จบคือเจ็บมันก็จะว่า
ท่านได้จบเทียสงครามยังไม่จบ
เรียบร้อย
ฟังบ่ได้แล้วว่ะ
ฟังบ่เป็นลูกนี่แตะพันลูกนี่มาบ่ถึกจักเที่ย
นี่
เอา
ว่าสิเต็งสามอีก
มันคือบ่มา
พ่อใหญ่สายยันฟังบ่คักแล้วสิแซวใหม่
เว้ย
เอาใจเราเดี๋ยวเราสิบ่มาดิดน้ำบ่มีขา
บ่ยากเงินหลาย
อะไร
เต็งสามอีกคือเก่าให้โอกาสเปิดอีก
ไม่
หนึ่งสองสามสี่
ไม่ไม่ไม่บางทีมันตกสนามโทร
ก็
เก้ายี่
โทรทัศน์เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งหนึ่งตัวมันมักมันซ้ำใด
ว้า ตัวเสียหัวเขาแตกอะ
อือ
ดูหน่อย
สิหยุดโทรศัพท์มันขึ้น
เนี่ยจะต้นยังเนี่ย
สองตำ
สองตามขอยใส่สามตามเด้อ
เอาหนวดให้แม่ในด้วยเอา
เอาแรงๆเลยอะ
เอาเนี่ยอะไร
เอาแรงๆเลยอะ
เออเอาแรงๆหนวดนวดนวด
เอาคอยกันให้เนี่ย
อู้จะเป็นมีแฮะ
สามสอง
ดีจะดีลูกนั่นแหละอืมลูกก็จะสิเป็นนักกีฬาจะสิเป็นหมอหนวดดี
เหมือนกันนะ
หวานหนวด
เท่าไหร่เนี่ย
เป็นหมอหนวดบ่ลูกจะได้เพราะฝรั่งเนาะ
อันสามใบ
สามใบเอาหกหามาดู
หัวฝรั่ง
หกหาเท่าไหร่
หกใบ
หกใบวะ
เอาฝรั่ง
เอาไปอยากว่าฝรั่งจ้ะ
หัว
เอานวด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 
ฝรั่งคือแม่บอก
นวดทางนี้
เอาเปิด
ดู
หาสามสองหรือหาสามเอียวประมาณเนี้ยเอ้ยหกมานี่โอ้ยเอาจง
ดิ้งเด้ง
อืม
มายังมาติงตาม
ปลาสอง
นั่นแหละหกห้าห้าเนี่ย
อีผมไม่หรอกครับ
อืมพญาสายันเห็ดหน้า
นั่นเนี่ย
เอาเด้งๆ
การ
เอาแล้ว โอ้เจ้าอย่าร่วมกันเด้อตำสามกับตำเอียวมันคน
สี่ห้าหกถ้ามันถ้ามันเกินเอาใส่ใส่
คนละอย่างนะ
มันมีหนีบอยู่มันมีหนีบอยู่
หืมสี่ห้าหกถ้ามันเหลือใส่หกสูงไหม
บ่เหลือแล้ว
บ่เหลือบ่เหลือดอกมันยาละนิดยาละหน่อยเอง
เออ
โอเครู้เรื่องเอามีนี่ก็มีนี่เอาเปิด
มันมีหนีบอยู่
เบิ้ง
ห้องข่อยหายไปเสบิด
เอียวสามเอียว เรียบร้อย ติงสาม
พญาสายันได้กิน
สี่ห้าหกบ่มีพญาชายันได้ใส่บ่มีจักอันเลยเพิ่น
เดี๋ยวบ่อยู่อัน
อันนี้มีสี่หา
นี่เด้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 นับให้
ที่ว่าจะใส่ ที่ว่าจะได้ได้กิน
บ่ต่ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พอตาเต็งต่ำ
ติงสาม
เอ็ด
ไปเด้
ติงสาม
สิบสองสาม ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้า
เจ้าเอาลงมาตะหกมีต่ำก็เอาขึ้นไปเบิดบ่มีต่ำ
เจ้าใบเนี่ยให้ให้แล้วเจ้าใบ
สิบแปดโอ้ยยี่สิบไปเลย
ยี่สิบเอาเอาขึ้นไปหากินไปใบหนึ่ง
อืมยี่สิบแล้วบ่
อืม
เอายี่สิบปัจจัยไป
ไป
จบ
โอ้เพิ่นเอาไปค้ากำไรไหม
เว้ยจะฆ่าเลย
ข้อยว่า
บ่มีหกสามหกคือบ่ขึ้นเฮ้สามจากเหรียญมันยัง
เอ้ามันก็มีสามตั้งแต่ไหนแต่ใดแล้ว
อย่าไปจับเต็งสามนะนะเอาเต็งต่ำไปต่ำเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ขึ้นได้ยังไงสามห้า
ห้าสาม
สิบ
นั่นเรียบร้อยได้ซื้อ
หนึ่งสองสามสี่
ห้วยเต็งสาม
ได้อันนี้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไปก่อนหมู่แล้วมันก็ต้องมีสามละต้องได้ละ
โอ้สองหมื่น
ห้วยสองหมื่นน่ะเนาะ
ก็คือบอกตัวนี้ขึ้นไป
เจ็บคือจบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
โอเค
โอเคไหม
โอเค
เฮ้ย
รู้เรื่อง ไม่มีใครได้ใครเสียนะไอ้หกสูงอ่ะ
อืม ดีแล้วแหละ